ครับ วันนั้นผมไปกิ๋นตี้ร้านฮอมบาร์
เมาก่อ
มอกตึงๆ นะครับ
อ๋อ มอกตึงๆ บ่เมาอ่ะ
บ่เมา
ครับผม
แล้วผมก็ไปต่อตี้ร้านซาวอัพ
ซาวอัพ ครับผม
แล้วผมก็เจ็บตี๋น
FC นักเนาะ
FC นักครับ
เปิ้นมาถ่ายรูปตวยก่อ
เออ มีก้าคนมาถ่ายรูปครับ แล้วผมก็เจ็บตี๋น ผมก็ถอดเกือก แล้วเกือกมันหาย มันยังบ่เอาไปตึงหมด มันเอาไปข้างเดียว แล้วเกือกผมไว้ใส่ในก๋าน ใส่ไปหั้นไปนี่ ไปแอ่ว ไปหั้นไปนี่ แล้วเอา มันลักผมไปข้างเดียว
อ้าว แล้วใหญ่ๆ อ่ะ ลักไปข้างเดียว แล้วใหญ่ๆ อ่ะ
เนี่ยได ร้านมันก็ปิดแล้ว ผมก็ปิ๊กอะ ก็ได้ปิ๊กมาข้างเดียว
อ้าว ไหนก้อย กู้ใด
แน่ครับ
กู้นี้มีมูลค่าเท่าไหร่
บ่ฮู้เน่อ
อ้าว แล้วใหญ่ๆ อ่ะ ต่อไปแล้วจะใหญ่ๆ จะใหญ่ๆ ไปเยียะก๋านอ่ะ
ก็แน่ว่า เนี่ยใดไป
แล้วบ่ฮู้เรื่องฮู้เนื้อฮู้คิงอ่ะ เปิ้นมาเตะเอาไปนี่บ่ฮู้เนื้อฮู้คิงอ่ะ
บ่ฮู้
อะ
ก็ไปกิ๋นตี้หั้นมัน ผมเมาแล้วหรอก
แล้วใหญ่ จะใหญ่ๆ บ่าเดี่ยวนี้จะใหญ่ๆ ถ้าปะตั๋วเหรอ
ถ้าปะตั๋ว
อ๋อ ถ้าปะตั๋วไอ้คอไปอ่ะ เอา
เอามาคืน ถ้าบ่มาคืน ผมจะแจ้งความยับ เอามาคืน
เอามาคืนเนาะ
ครับ ถ้าบ่มาคืน แจ้งความยับ
เตือนแล้วอ่ะ
เออ
เตือนแล้วเอาแบบโมโหสุดๆ เตือนแบบโมโหสุดๆ อ่ะ
เตือนนะเน่อ เอามาคืนตวย ห้ามบ่มีใส่ หื้อใส่ไปหั้นไปนี่ก็บ่ได้ แล้วสูเขาลักหาไปข้างเดียว แหลมข้าง สูยังเอาไปบ่หมด สูเอาไว้หาต่างหน้าผ่อกะ เกือกข้างเดียว
เออ เอาความในใจ๋มา ว่าอู้ความในใจ๋ เอาความในใจ๋
เออ เอามาคืน เสีย อย่างนี้